วันนี้เราพามาดูครับ โครงการ3R ร่วมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมครับ ของโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรนะครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภาปัดพึ่งพันธ์ครับในนามตัวแทนสุภาและเพื่อนของผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสิรินภาพรกันหา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเกษราพรพันธ์อุ่น
พวกเราคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรกับโครงการ 3R ร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อม ยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญครับ
ที่มาที่ไปของโครงการ 3R เป็นยังไงครับ
ปัญหาของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรนะครับ คือนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรขาดการมีจิตสาธารณะ และทิ้งขยะไม่ถูกที่นะครับ จึงทำให้พวกเราจึงประชุมหารือกัน ซึ่งก็ได้ผลมาคือ ให้นักเรียนมีแก้วส่วนตัวนะครับ ก็คือแก้วพลาสติกไว้รองน้ำกินนะครับ วิธีแก้ปัญหาคือ เรานะครับก็คือการคัดแยกขยะ ด้วยหลัก 3R เนี่ยก็จะมี Reduce Reuse Recycle นะครับ Reduce นะครับก็คือการลดใช้นะครับ ลดการทิ้งขยะ
ส่วน reuse นะคะก็คือการนำกลับมาใช้ซ้ำค่ะ
รีไซเคิลคือการนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
แล้วที่เราจะไปไหนครับเนี่ย
ตอนนี้คือเราจะไปทางคัดแยกขยะตรงนู้นครับ
จุดคัดแยกขยะใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
เชิญพาไปเลยครับเราจะมาชมกันวันนี้
ก็ขวดแก้วโลหะนะครับอันนี้ก็รีไซเคิลได้
มาดูจุดรวมขยะจุดพักขยะของโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรจากคณะกรรมการ
จุดคัดแยกขยะนี่ครับที่พักขยะรีไซเคิลและพัสดุเป็นยังไงครับ
คือโรงพักขยะของเรานะคะ ขยะที่อยู่ณตรงนี้คือขยะที่เราคัดแยกมาตั้งแต่ห้องเรียนและจุดคัดแยกขยะ
จากนี้เราจะไปไหนต่อครับเนี่ย
พาไปดูการคัดแยกขยะของห้องเรียนเรา
อะไรนะครับ
พาไปดูการคัดแยกขยะของห้องเรียนเรา
อ๋อโอเค ไปทางไหนครับนำทางเลย
Let's go สังเกตดูนะครับในโรงเรียนแทบจะไม่เห็นขยะเห็นถุงพลาสติกแก้วน้ำเลยเนาะแสดงว่านักเรียนของเรานี่ก็ถือว่ามีความรับผิดชอบในการดูแลขยะเป็นอย่างดีนะครับน่าชื่นชมน่าชื่นชมนะครับโครงการนี้หรือโครงงานนี้น่าจะไปได้ดีนะครับต้องทำต่อเนื่องเนาะ
ผม
นี่คือคุณครูที่ปรึกษาโครงงานของเราอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณครูจรัสวลัยสนทนาค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้น้องๆโครงงาน 3R นะครับพามาเยี่ยมชมห้องเรียนแต่ละห้องที่ในการคัดแยกขยะครับขออนุญาตให้น้องเขาพาเดินชมนะครับ
ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับ
นี่นะครับก็คือการคัดแยกขยะด้วยหลัก 3R นะครับ ก็คือจะแยกถังขยะออกเป็น2ถังครับ อันนี้คือถังขยะทั่วไปนะครับ อันนี้คือก็คือถังขยะรีไซเคิล
อืม
จะใส่เป็นขวดน้ำและก็กระดาษนะครับ
ครับผม แล้วมุมนี้นะครับเป็นมุมอะไรเอ่ยเนี่ย
อันนี้เป็นมุมรางวัลคุณธรรมค่ะ
ครับ
เราจะได้รางวัลจากการที่เราทำความดีค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่น ถ้าวันนี้เราทำความสะอาดห้อง เราก็จะได้ดาวค่ะ
ที่ผลิตทำจากกระดาษสองหน้าที่ใช้แล้ว
เอาไปทำอะไรครับ
เขียนเป็น
เปิดโชว์เลยครับเปิดโชว์เลยขึ้นมาให้ดูหน่อย
เขียนเป็นคำคำข้ามคำสุภาพ
อ๋อเป็นเหมือนทำใบงานเนาะโอเคครับ คุณครูครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับโครงการนี้กิจกรรมนี้มี ข้อดีข้อเสียยังไงไหมครับผม
ค่ะก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เป็นการฝึก ทักษะนะคะสภานักเรียนให้รู้จักนะการบริหารจัดการขยะของโรงเรียนเพื่อแก้ปัญหาขยะของโรงเรียนที่มีปริมาณมากค่ะ
ครับผม
เขาได้ฝึกคิดฝึกทำนะคะแก้ปัญหา ด้วยทีมงานของเขาเองนะคะ
นี่ ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับเนาะเพราะว่าขยะในโลกเราเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ ในมือนี้อะไรลูกในมือคืออะไรพี่ม่อน
นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปครับ
ครับคืออะไรครับ
Eco Brick
มันคือ Eco Brick นะครับ
โอเคอ๋อครับผม อะไรนะครับ
ไปห้องเรียนการงานอาชีพการประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ค่ะ
ไปห้องเรียนวิชาการงานอาชีพ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ขอบ
เอกานะครับ เชิญครับ
ครับผมเชิญนำเลยครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับวันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ ทำต้นไม้วิชาอะไรครับเนี่ย ทำกระถางต้นไม้จากอะไรครับ
ลูกจกครับ
อะไรนะ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือผลงานที่ได้จากโครงงาน 3R ร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งได้บูรณาการทางด้านวิชาการงานอาชีพ ศิลปะนะครับ ทางเราขอขอบคุณที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านหนองงิ้วหนองไทรและโครงงาน 3R ร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อมนะครับ